สวยสวย
ก็จะเป็นบู๊เรื่องแรกของมุกก็ค่อนข้างตื่นเต้นมากๆค่ะ
ครับ
เพราะว่าตัวมุกไม่เคยบู๊เลย
เป็นไงครับโหดเอาเรื่องไหมครับ
ก็โหดค่ะ คือในเรื่องนี้เราจะมีลายบู๊ ที่ค่อนข้างโหดมากๆที่ไม่เคยได้เล่นเลย กับผู้ชาย
อืม อ่าโหดโอ้โหแล้วมีกับผู้ชายจะโหดหน่อยก็เลยสงสัยเลยว่า
ก็จะโหดหน่อย
เอ้ยแต่ว่าคืออาจจะเป็นเรื่องแรกที่แบบว่าบู๊แบบเยอะมากแต่ว่าทำได้แบบเก่งมากคือทำได้ภายในแบบจำได้ว่าเราซ้อมกันเยอะแต่ว่าทำได้ดีมากเราก็จะเห็นแบบภาพแอคชั่นที่สวยงามนะฮะ
ใช่ คือผมอะ
อ๋อ
ของมุกดานะครับ
ไม่ได้ยินคำว่าบูมานานมากแล้ว โอ้โคตรไวกว่าบู
บู
action action
แอคชั่น
แอคชั่นแอคชั่นโอเคโอเค
แบบบูแอคชั่นแบบนี้
เออ
เอาหน้าหนังไทยเหมือนกัน
ครับ
<laughs> ฝั่งนี้บ้างครับลุคครับรู้สึกว่ารอบนี้แอบว่าจะต้องแบบมีการต่อสู้แอคชั่นด้วยมีการโชว์ด้วย แบบถอดเป็นถอดกันเลยทีเดียว
ครบรสครบรส
ครบเลย
ใช่ทุกอย่าง
เรามีการฟิตร่างกายยังไงบ้างครับ
มีการฟิตร่างก็ออกกำลังกายปกตินะครับแล้วก็พยายามจะกินข้าวให้น้อยลงให้เห็นแบบ
การันตีไหมครับเพื่อนๆนักร่วมกับแล้วก็เพื่อนๆ
<laughs> คือ ทุกวันที่ต้องแบบถอดเสื้อก็คือแบบจะพยายามอดกินข้าวไป
มีวันหนึ่งต้องถอดเสื้อลุกเลยแกล้งท้องเสียซะแฟบเลย
เออ ใช่ใช่
<laughs> อันนั้นคือแกล้งเหรอฮะ
ไม่น่าแกล้งนะพี่
โอ้โหแต่เขาบอกว่าทีมนี้ทั้งหมดเลยทั้งกรุ๊ปเลยสนิทกันไวมากเป็นทำไมดูสนิทกันไวเหลือเกินนะเห็นว่าในกองดูสนิทกันมากเหมือนแบบโอ้โหร่วมงานกันมาหลายรอบแล้ว
เป็นคน friendly
เคมีมันได้อะครับ
นี่มันได้อะเนาะเคมีมันได้อย่างเช่นอะไรครับในความสนิทสนมของเราในกอง
คือรู้สึกว่าแบบตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็น มุกดาเนี่ยรู้สึกว่าแบบโหยคนนี้แบบ มืออาชีพแล้วก็สวยมากด้วย
นี
เฮ้ยแล้ว
่
ขอบคุณค่ะ
เออ
ไปต่อไม่ถูกเลย
ข้อสุดท้ายพูดได้ดี เขาอวยมาแล้วเราไงดีฮะ
ข้อสุดท้ายดี ก็จริงๆลูคเขาเป็นคนที่ friendly มากๆค่ะ เจอครั้งแรกเขาก็แบบชวนเล่นชวนนู่นนี่นั่นให้เราแบบละลายพฤติกรรมไปตั้งแต่แรกที่เราเจอกันก็เลยรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้เล่นกับเขาหรือว่าได้เข้ากับเขาก็จะไม่เกรง
อืม อ่า
มันก็เลยทำให้พวกเราทุกๆคนรวมถึงตัวมุกกับลุคก็สนิทกันไปโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลย
ครับ นะครับ
ค่ะ
พี่ปีครับเป็นไงครับคู่นี้ <laughs> พี่ปีตกใจนะ
ตกใจ ตกใจ
เป็นไงครับคู่นี้ในหลายๆฉาก
ตกใจอะไรครับตกใจอะไรครับ
ตกใจคุณดูหล่อดูสวยมากครับ
อ่า ตกใจความหล่อความสวย
โปรเจกต์ล่าก็เป็นภาพยนตร์แนว แอคชั่นโรแมนติกค่ะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาดูค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้นักแสดงทุกๆคนตั้งใจมากๆ แล้วก็ภาพสวยมากๆ อยากให้ทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กันกับสลิธโปรเจกต์ล่าค่ะ วันที่ 5 นี้ทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
ครับผม
รับรองว่ามันมากๆ
ใช่ไหม
<laughs> ก็คนละทีมครับคนละทีมใช่ครับใช่
คนละทีมเพราะว่าดูจากชุดจาก costume ครั้งนี้นะครับถามนิดนึงครับว่าโอ้โหครั้งนี้
อ่า
เรามีทั้งชุดแล้วก็ costume แบบจัดเต็ม
ครับ
เป็นครั้งแรกเลยไหมครับสำหรับผลงานในการแอคชั่นการบู๊ครั้งนี้ครับ
คือจริงๆแล้วบู๊เนี่ยตัวองตัวน่ะอาจจะเคยมีมาบ้างแต่ว่าในเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห
อืม
ขอด้วยนะครับ โอเคขออนุญาตนะ
ฝากเรื่อง นะครับสลิธโปรเจกต์ล่า
โดดเด่น
โอเค เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวด้านหนึ่งก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค โอเค ครับ หนึ่งสองสาม